สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับพี่ดาในเทศกาลฉลองคริสต์มาสนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ก็คือวันฉลองพระเยซูคริสต์เจ้า เสด็จมาบังเกิดเพื่อไถ่มนุษย์นะคะ มนุษย์คนไหนที่ผิดบาปมีความบาปมีความรู้สึกว่าตัวเองบาปวงเล็บทุกคนล่ะค่ะ แต่วันนี้คือวันพิเศษก็คือวันที่พระเยซูเจ้าเสด็จลงมา อวตารเป็นมนุษย์นะคะ เพื่อจะทำความดีเป็นอะไรล่ะ สอนพวกเราให้ทำตามว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือสิ่งที่ต้องทำนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวัน คล้ายๆเรียกวันที่ได้รับของขวัญจากเบื้องบนนะคะ ดังนั้นพวกเราชาวโลกทั้งหลายก็คือจะมีการรวมญาติกันนะคะ รวมญาติแล้วก็ แกะของขวัญแจกของขวัญแสดงความรักให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือที่พี่ดาเตรียมเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ พี่ดาก็จะมี อะไรล่ะ สาหร่ายทะเล ข้างในพี่ดาก็จะทำเป็นหมูเนื้อวัว หมูกับเนื้อวัวผสมกับเนื้อกุ้งนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ บรรดาลูกชิ้นปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีเนื้อหมูสไลด์ แล้วก็มีเนื้อวัวสไลด์ มีกุ้ง มีปลาหมึกเห็นไหมคะ ก็จะมีนะคะเพื่อนๆ เห็ด แล้วก็ผักกาดเขียวก็จะต้องใส่เข้าไป แล้วก่อน เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ ผักกาด ผักกาดเนาะเขาเรียกผักกาดเฉยๆเนาะบ้านเรา แต่ภาษาเยอรมันเขาจะเรียก Chinakohl หรือไม่ก็ China Kohl นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาคงจะเป็น China Kohl แต่ภาษาเยอรมันเขาเรียกชีน่านะคะสระไอเป็นสระอีนะคะ ภาษาเยอรมัน นี่ค่ะเพื่อนๆ กินผักกันแล้วเราก็จะมีซอสนะคะเพื่อนๆซอสที่เราปรุงขึ้นมาเองก็คือซื้อสำเร็จนะคะเพื่อนๆแต่จะมีการปรุงขึ้นมานะคะเพื่อนๆเพื่อความอร่อย พี่ดาก็จะไม่อุ่นนะคะ ก็จะตักแบ่งเป็นหกที่ อืม
Hm.
โอ้ อะไรอ่ะ <laughs> อาเฮียมีเซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆ เลยตังกระตังกระตังกระอืม อืม
Ja.
Schuhe anlassen? Schuhe aus?
Ja, ja. Okay.
Hi.
Machen wir so.
Nee, besser für Corona.
Hi, hello my son.
Ja? <laughs> Hier eine Kleinigkeit für dich aber.
<laughs> Danke, mein Sohn.
Bist du pünktlich? <laughs>
Echt? Ich dachte, wir ein bisschen spät. <laughs>
นั่นคือลูกชายของพี่ดานะคะเพื่อนๆอาเฮียแขกคนแรกพี่ดาได้ค่ะเพื่อนๆ
Ja, danke.
มีการบริการกันนะคะ โอ้ยลูกชายตัวสูงสูงกว่ากล้องอีก <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆลูกชายพี่ดา ได้ของขวัญอะไรให้มาม่ามาม่า
Hey.
Hi.
Hast du selber gemacht?
Natürlich.
<laughs>
Ganz viel. Bist du Hausfrau geworden, wa?
ไอเฮียมีแซวลูกชายด้วย อะไรอ่ะ โอ้
Mandeln. Auch selber gemacht?
Hast du gestern Nacht gemacht?
Nein, ich weiß. <laughs>
อันนี้ก็จากลูกชายกับเพื่อนๆ
Na, sag mal. Und das Ding ist, ja.
ให้อาเฮีย <laughs> แล้วแล้วก็เสร็จภารกิจ กินข้าวครอบครัวนะคะเพื่อนๆทุกคนไม่อยากออกกล้องค่ะแยกย้ายกันไปแล้วก็เหลือแต่อาเฮีย <laughs> แล้วก็ลูกชาย ของขวัญของพี่ดากับเพื่อนๆได้มาจากลูกชายเขาบอกให้เปิดดูมาม่าอยากรู้ไหมว่าเป็นอะไรอยากรู้ไปกับเพื่อนๆนะคะ อะไร โอ้โห โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกชายกับแฟนของลูกชายที่เป็นตำรวจหญิงอะค่ะ อ๋อ เป็นรูปเหรอลูก โซเป็นกรอบรูปนะคะ Sehr schön สวยมากเลย ของขวัญถูกใจมาม่าค่ะเพื่อนๆ เป็นรูปของลูกชายเป็นครั้งแรกที่เขาตั้งใจเอามาให้แม่ค่ะ พร้อมกับเพื่อนหญิงของเขานะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ พี่ดาก็จะขอตัวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้า มัน bye bye ก่อนอีกรอบลูกโอ๊ยก้มลงมาหน่อย ก้มลงมาสูงไปนิด โอ้ bye bye ค่ะ